โอเคนี่เหล่าปืนไม่ประตูท่าเงี้ยเดี๋ยวเขาจะเอาเงินวันอาทิตย์เขาว้าปืนไม่ประตูท่าคนเรากินกันเองเนี่ยโอ้กินกันเองโคตรแ่กินได้ขึ้นเงินเขาจะจูงเซ็งหนึ่งก็ซีร์ฮะเขาจะซีร์หรอจังซีรไนี่ขึ้นเต้ยนี่ดีดอกแดงบนนี้ดีดอกแดงบนนี้เฮ่นวัว เป็นัน่เป็นแน่ว่าถ้าเนกที่ร้าเป็นแขกตเป็นยสนุเาเป็นแขกแขกต้องรับเพราะว่าเราจะมาจานแขกมากกว่าเาดมาได้แขกมต้องมาดีกระซุ่มมารับผู้หญิงกลังวยะากงวยให้่างเฮงไพ่อหมดร่างจานในงานแต่ง เนี่ยเป็นเราหลายดียวกันมีนมัดเด่นเป็นแบบว่าเพื่อนเขาจะได้เป็นโปรโมชั่นแบบผู้ชายผู้หญิงมันจะได้ถูกนะได้ถูกดีเขามีเหมือนการดีเป็นเทนนิสอันนี้ก็นแเป็นสองคนโค้ดเลยเพื่อนเพื่อนต้อดีเราแต่เลยจะกินไม่อย่างไรได้แล้วเอาเป็นแบบผิดประตูแท้ผิดประตูนี่นะเขาเริ่มใช้องว่าแต่มาดามแดงอแต่นี่ประตูหลงอย่างแต่ืู้หญิงหลงอยู่ เดี๋ยวมัต้องเป็นยังไงร้อนเลยนี่ยพวกเจ้าก็ยอกกันเชื่อเชื่อมาบ้างพวกกันร้านหลานหล่อนพวกยิงกัอะไรกินดิบได้ซื้อมาเดี๋ยวจะโ่น